อ๋อมาขึ้นไปของเงินน้ำเมีย
เข้าป่าหาเห็ดนะจ๊ะ
มันปั้นสลอดได้พันสอง
เบ้ยคือหมานแท้
มันได้อยู่ไหนมันได้มาเนื้อไปซื้อเบ็ด
ไม่ใช่อ้อยคือบ่เห็ดให้มันแตกคือลูกแน่
บ้านนี้ก็เลยว่า เอาขึ้นมาเด้อมาให้แม่ทำทุนแม่ยังบ่แตกแค่เทียอยู่นี่
มื้อนี้ได้ตัวใดละเท่า
ข่อยฝันเห็นรถแม่ยายล่าว่า
ทะเบียนหยังละบาทนี่
ว่าเพิ่นไปตัดหญ้าขนหญ้ามาเฮียนแม่ยายบูกันเฮียนหลังเก่านั่นล่ะ
เออ ทะเบียนหยังละบาทไม่ใช่ล่ะผุ่นพ่อใหญ่แหลมพ่อแล้ว
แปดสองว่าอีหยัง
ไปถ่ายคลิปพี่อ้ายได้บาทนี่พี่อ้ายพ่อเฮ็ดแล้ว
เรากำลังหาอยู่นี่ กูสิแย่งเรา มาเปิดอู้พญาแหลมได้ดอกงามงามนุ่น
บุ้ย
เบิ่งสิล่ะ
เห็ดเห็ด เราข้านเปิดเอา อีแม่ป้ามาเบิ่งทำแม่อีพี่อ้ายแล้วพ่อเฮ็ดแล้วผุ่นแล้วเคลียร์ว่าสั่น
ตายเพื่อนไปว่ามึง
อืม
อืม พวกเขาอย่าไป้ข้อหักไว้เบิดพญาแหลมมึงนั่น
บุ ย พี่อ้ายคือหาเห็ดหมานแท้
เกือบ
พุ่นน่ะ
ข้อหักข้อลั่นเกิด ย่อข้อขึ้นก็บ่ได้
หมานคักหมานแน่
เปิดตาคนนี้นะ
เออ หุ่นแล้วเนี่ยไม่ใช่อ้อยเฝ้าเขาเฝ้าเขา
ได้เต้าหัวกับหางบ่
ไม่ใช่นิดมาทำไมไม่ใช่นิด
จะเกิด
เออพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แหลมเล่าหมานตัวละ
เขาเปิดทับไว้เนาะ
อืมพุ่นอ้อยแล้วพ่ออีกแล้ว
นี่รักษาเขาคือว่ากูแย่งละ แล้วปานนั้นแล้วก็สิว่าแย่งนี่
มันไผมันมัน
มันไผมันมัน
แหลมนี่ดอกนึงขั้วไงนี่
อีแม่ไปเอากระต้าทำไมอีแม่อีแม่หาเห็ดอยู่
ไปหยังขึ้นบ่เอา
มาไม่ใช่อ้อยจะไปหยังคือบ่เอาว่าสั่นพี่อ้ายว่า
ไหนดอกไหน
อืม นั่นเราได้อีกแล้วอ้อยอุ้ยปุ่นเคียหักเบิดแล้ว
เขาเคลียร์หักไว้
ข้อขาดเบิดแล้ว เคียหาน้ำพี่อ้ายก็นะหาได้จักดอก ปุ่นพี่อ้ายได้เต็มตาแล้ว หาเห็ดยิ่งกว่าหาทองคำ มาเด้อควรเอ้ยพอแล้วดอกหนึ่ง <laughs> เอิ้นควรให้เจ้าของกันมาเด้อควรเอ้ยข่อยพอเห็ดแล้วดอกหนึ่ง
ดอกงามได้ขอโทษ
เออดอกงามอยู่ นี่ได้แล้วได้แล้วขากระยาวพร้อม มันหยายาวเนาะอ๋อย
เอ้ยยุบใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวพวกมันถึง
อุ้ยมึง เก็บกุญแจรถล้นเสียตัวนี้ ค่าแต่ยากน้ำเห็ด
ตาไว้
ได้อยู่บ่ปุ้ง ปุ้งได้บ่ โอ้พี่น้องพากันแข่งกันหาเห็ด โอ้พี่อ้ายข่อย
แต่เขามาที่แรก
หมานหมานหมานไผหมานมั่นจ้า